ได้ข่าวว่าวันก่อนมึงไปอ่อยไอ้เบิ้มมาเหรอ
กูเปล่า
กูเห็นมึงไปกดไลค์ในเฟซตั้งหลายโพสต์ มันหมายความว่ายังไง
ก็มันมากดไลค์กูก่อนกูแค่กดไลค์กลับมันก็แค่นี้
ไหนเอาโทรศัพท์มาดูสิ
เอ้ยมึงจะดูทำไม
กูก็แค่อยากรู้มึงคุยอะไรกับมันหรือเปล่า
มีหมูป่าเทียมนี่คือทอดกระเทียมมา
กูต้องกลับไปช่วยงานแม่ เอาไว้ปิดร้าน ไปเคลียร์กันหลังวัด เอาปะ
เอาสิ มึงจะไปตามใครมาช่วยก็เอาเลย เอามาให้เยอะๆล่ะ กูไม่เคยกลัวหรอกอีพวกชะนีเนี่ย
งั้น6 โมงเจอกัน
สุทิน สุชาติพวกมึงพร้อมใช่ไหม ค่ะเจ๊
เออ ไปแล้วเหรอ กินขนมด้วยกันปะ
ไม่อะเรารีบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เราบอกชื่อเราไปแล้วอ่ะเธอไม่บอกชื่อเธอเลยนะ
อยากรู้จักเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิ ไม่งั้นไม่ขับตามมาตั้งไกลหรอก ขอไลน์ได้ปะ
อะไรเนี่ย ชื่อก็จะเอาอะไรก็จะขอ ปกติเราไม่เคยบอกใครง่ายๆเลยนะ
เอ้า ต้องทำไงถึงจะยอมให้อ่ะ จะจัดให้ได้ทุกอย่างเลยนะ
มันน่าเนาะ กล้ามาคนเดียวเหรอ
เจ๊เห็นฉันมากี่คนอะ
เอาอีนี่บอล หยุด อีทอง กูก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกนะ เดี๋ยวใครเขาจะหาว่าเจ๊ไก่รังแกชะนีเด็ก มึงบอกกูมาดีๆมึงกับไอ้เบิ้มเอากันหรือยัง
ใครจะไปเอาลง หน้าอย่างนั้นอะเจ๊ไม่ต้องหึงหวงเลยรู้ปะ มันทุเรศมันแสดงว่าเจ๊เนี่ยหาของดีๆกินไม่ได้ขนาดของเน่าๆยังต้องหวงจะเป็นจะตายเหมือนหมาหวงขี้
เฮ้ย มีเรื่องอะไรกันนะครับ
ทอง นี่มึงพาพวกมาลุมโทรมกูเหรอ
ไม่ได้รุมโทรมครับ รุมกระทืบ ฟังนะครับ อย่ามายุ่งกับทองอีก ถ้ามึงสามตัวมาหาเรื่องทองอีกเมื่อไหร่ มึงจะได้รู้ มีด คมกว่าเล็บพวกมึงแน่นอน นิสัยกูเนี่ย ไม่ได้หล่อเหมือนหน้าตานะ
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า